เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตาเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะ มาพูดนะครับถึงเรื่องโมเอ้ยฟีนิกซ์นะครับ ที่มันโดน nerf damage แล้วก็เผ่าไซบอร์กนะครับ ที่โดนปรับ damage นะ ก็อันนี้เป็นข่าวสารจาก Discord ของแอดมินนะครับ Discord ของ BloxFruit นะโอเค ก็คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็มาดูว่ามันแบบลดอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันนะโอเค ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย โอ้ยครับตัวนี้ก็มาอยู่ใน Discord ของแอดมินนะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่แอดมินของ BloxFruit นะครับเดี๋ยวผมพูดผิดอีก ก็อันนี้คือเขาพิมพ์บอกต่างๆครับ ซึ่งก็เอานี้ให้คนแปลมาให้เลยนะ อ่ะ โอเค คนนี้ก็ได้ทำการแปลมาให้ผมครับ ก็คือลดความเสียหายในการเคลื่อนไหวและเพิ่มการหน่วงเวลาบางอย่าง ถ้า X จะทำให้เสีย stamina มากขึ้นและลดความเร็วลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็อันนี้เป็นของผลฟีนิกซ์นะ hitbox ที่ลดลงเมื่อย้าย Z ที่เปลี่ยนรูปคลิกซ้ายจะไม่ลากศัตรูอีกต่อไปแล้วต้องการลงจอดโดยตรง เออศัพท์มันก็จะแบบว่าดูแปลกๆเลยนะครับ เพราะว่าแปลจากอังกฤษนะ เพิ่มระยะการพุ่งในท่า C และกด hitbox ลดอานุภาพเคลื่อนไหว X และ C เพื่อลดความล่าช้านะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก แล้วก็ลดการป้องกันแบบ เอออะไรวะเนี่ย passive ในรูปแบบฟีนิกซ์จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้แหละชอบชอบนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเล่นสายดาบนะ ไม่แปลกว่าโกงจริงนะอันนี้ไม่โกงจริงนะ คนบางคนนะครับก็แบบว่า เศร้านะครับ แต่เอาจริงปกคลิปผมก็เศร้านะแต่เอาจริงแบบโคตรดีใจเลย เพราะผลฟีนิกซ์เป็นอีกหนึ่งผลเป็นอีกหนึ่งผลนะครับ ที่ผมเกลียดนะครับ แบบ สองจุดห้า ตกผมได้ แล้วก็เผ่าไซบอร์กวีซ่านะครับโดน nerf เรื่องการตีแรงและโดนระยะนะครับ น่าจะแบบตีเบาลงแล้วก็ระยะลงนิดนึงนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับที่เอมินเขาบอกแล้วก็เหมือนกับลด damage ของเจ้าฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็ ไซบอร์กนะโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ มาบอกว่าเจ้าผลฟีนิกซ์ครับที่ตึงตึงอยู่ตอนนี้โดน nerf ลงไปอยู่นะก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะใส่ดาบมาแบบผมนะ เป็นหนึ่งคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบผลฟีนิกซ์นะมันโกงเกินไปจริงๆโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากเป็นประโยชน์สำหรับใครก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ใครที่เล่นผลฟีนิกซ์ก็ไม่ต้องท้อใจนะครับ ก็เล่นผลอื่นก็ได้นะครับ ไม่ต้องเล่นหรอกผลฟีนิกซ์มันโกงเกิน